คลิปนี้ไม่มาม่านะทุกคนแล้วบางคนก็ชอบใช่ปะแต่สำหรับจินเนี่ยจินรู้สึกว่ามัน สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง ListenJin นะคะ คลิปนี้นะคะทุกคนจินจะมารีวิวมาส์กเต้าหู้ตัวดังนะคะ ที่เขาเนี่ยเป็นกระแสอยู่นะคะ ทั้งใน TikTok เอ่ยใน โซเชียลต่างๆนะคะ ก็จินจะบอกว่าคลิปนี้ไม่มาม่านะทุกคน คือแบบว่าจินอะอยากซื้อมาลองใช้จริงๆเว้ยจินไม่ได้แบบอยากมาเกาะกระแสหรือว่าอะไรนะคะ ก็คือว่าอยากมาลองใช้จริงๆ แล้วอีกอย่างคือเพื่อนของจินอะมันให้รีวิวตั้งแต่ 2 เดือนที่แล้วแล้วจินก็ไม่ได้ทำรีวิวให้มันสักที <laughs> นะคะ ก็คลิปนี้จินก็เลยถือโอกาสมาทำรีวิวเจ้าตัวนี้นะคะ ทุกคนให้ดูกันเนาะตัวนี้เนี่ยเป็นมาส์กเต้าหู้ของแบรนด์เอมิดนะคะ นี่เลย ก็ หลังจากที่ทดลองใช้กันไปแล้วทุกคนน่าจะซื้อใช้กันเยอะมากๆแล้วนะคะ ก็จินก็เพิ่งมีโอกาสได้มารีวิวเนาะก็ตัวนี้นะคะทุกคนเป็นมาส์กเต้าหู้นะคะ เขาบอกว่า เป็นผลิตภัณฑ์มาส์กบำรุงผิวกาย ช่วยบำรุงผิวให้ชุ่มชื่น ผิวเนียนนุ่มกระจ่างใสอย่างเป็นธรรมชาตินะคะ ตัวนี้แล้วก็ ราคาของเขานะคะอยู่ที่ 290 บาทนะคะ แล้วก็ปริมาณเนี่ยอยู่ที่ 200 กรัมนะคะ นี่ เรามาดูข้างในกันดีกว่าค่ะทุกคนว่าข้างในเนี่ยจะเป็นยังไงกันนะคะ ก็เปิดฝาออกมานะคะ ฝาก็จะเป็นฝาเกลียวนะคะแล้วก็เปื้อนเลอะเทอะแบบนี้นะคะ เพราะว่ามีการผ่านการใช้งานมาประมาณเดือนกว่าๆแล้วจ้า <laughs> นะคะ แล้วก็ ข้างในของเขานะคะทุกคนก็คือเปิดมาเนี่ยก็จะเจอฝาเจ้าตัวกันมาร์กก่อนเนาะแล้วก็จากนั้นเนี่ยก็จะเป็นเนื้อมาร์กแบบนี้นะคะ มันจะหกเด้อทุกคนเอียงได้เท่านี้ละ นี่นะคะ เนื้อมาร์กของเขามันจะดึงๆนะทุกคนถ้าซื้อมาแรกๆเนี่ยมันจะแบบมีความแบบดึงๆๆๆเหมือนขนมอ่ะคือน่ากินมากจะบอกให้ ตัวนี้นะคะจินจะใช้ช่วงเย็นนะคะ ขัดผิวช่วงเย็นนะคะ ก่อนอาบน้ำเนาะผิวก่อนขัดเนี่ยจินจะไม่ให้โดนน้ำเลยนะคะ ก็คือว่าผิวแห้งๆนี้แหละ แล้วก็ใช้ตัวนี้ขัดไปนะคะ ทุกคนคือตัวนี้เนี่ยเขาจะแตกตัวเป็นน้ำนะคะ ในระหว่างขัดเนาะแล้วก็มันจะมีเนื้อสครับนะคะ เม็ดสครับเนี่ยช่วยสครับผิวเราไปด้วยนะคะก็หลังจากที่จินใช้มาประมาณ 1 เดือนนะคะ เดี๋ยวจินจะขึ้นรูปให้ทุกคนได้ดูกันนะคะ เปรียบเทียบกันไปเลยว่าก่อนใช้กับใช้มา 1 เดือนเนี่ยมีความรู้สึกเป็นยังไงบ้างนะคะ อันนี้ก็คือรูปที่จินเนี่ยได้ถ่ายเก็บไว้นะคะบันทึกผลไว้นะคะ ทุกคนก็จะออกแนวประมาณนี้เลยนะคะ โดยความรู้สึกส่วนตัวของจินอะมันไม่ได้ทำให้ผิวจินอะสว่างขึ้นกว่านั้นอะในความรู้สึกของจินนะคะ คือมันก็ไม่ได้ช่วยให้ผิวของจินอะดูขาวขึ้นแบบอย่างแบบตกใจทำให้ผิวของเราดูใสขึ้นดูนุ่มขึ้นนะคะ แต่ความรู้สึกในการแบบทำให้ผิวนุ่มอันนี้คือนุ่มจริงๆทุกคนคือแบบ โอเคเลยนะคะ เรื่องผิวนุ่มนะ แต่ว่าเรื่องกลิ่นของเขานะคะ จินรู้สึกว่าหลังจากการใช้ไปเนี่ย มันจะรู้สึกว่ากลิ่นอะมันจะติดผิวเราเว้ยมันติดผิวเราอะแล้วบางคนก็ชอบใช่ปะแต่สำหรับจินอะจินรู้สึกว่ามันเหมือนกลิ่นคนแก่ <laughs> นะคะ อันนี้ก็แล้วแต่คนชอบนะทุกคนไม่ได้แบบบูลลี่อะไรนะมันก็แล้วแต่คนชอบนะคะ ก็ประมาณนี้นะคะที่จินได้ทดลองใช้ไป แล้วก็เรื่องของ การช่วยให้ผิวขาวเลยเนี่ยจินยังรู้สึกว่าก็หลังจากที่ใช้มา 1 เดือนนะคะ ดูแบบว่ายังไม่ได้ขาวแบบโอเวอร์นะคะ ก็คือแบบทำให้ผิวของเราอะใสขึ้นเท่านั้นเองนะคะ ก็ประมาณนี้สำหรับ 1 เดือนที่จินได้ลองใช้มานะคะ มันจะดูแบบออกขาวขึ้นกว่าเดิมนิดนึง แล้วก็มันจะใสเว้ยมันจะดูผิวใสผิวนุ่มนะคะ ก็ประมาณนี้นะที่จินได้ทดลองใช้กันมานะคะ 1 เดือนนะทุกคน1 เดือนนี้ยังไม่หมดกระปุกนะคะ เพราะว่าจินใช้แค่แบบอาทิตย์หนึ่งก็ประมาณ 3 ครั้ง แล้วก็ใครไม่ต้องบ้าแบบจินนะที่แบบว่าอาทิตย์หนึ่งกูขัด 4 วันอะไรเงี้ยเริ่มแรกซื้อมาขัด 4 วันเลยจ้าแม่คุณ <laughs> ทำแบบผิวมันก็รู้สึกแบบมันรู้สึกแบบอักเสบแบบแสบๆคันๆแล้วจ้าอีบ้า <laughs> ก็คือแบบอยากลองดูไงจริงๆแล้วอ่ะเขาอ่ะห้ามขัดผิวเกิน 3 วันต่ออาทิตย์หนึ่งแต่อีนี่คือแบบว่าติดกันเลยจ้า4 วันอาทิตย์หนึ่งแบบ4 วันคือแบบอย่าหาทำเด้อไม่เอาไม่ว่าใช้มาร์กตัวไหนก็แซ่บ <laughs> นะคะ ทุกคนก็ประมาณนี้นะคะสำหรับที่จินได้ทดลองใช้มานะคะประมาณ 1 เดือนนะคะ ใครใช้แล้วเป็นยังไงนะคะ ก็สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปมาพูดคุยกันได้เลยนะคะ ทุกคนแล้วก็ถ้าถามว่าในราคา 290 บาท แล้วก็จะซื้อในราคา 290 บาท จะซื้อในกระปุกต่อไปไหม อันนี้บอกเลยว่าขอคิดดูก่อน <laughs> นะคะทุกคนก็ประมาณนี้นะคะ ถ้าใครชอบคลิปนี้จินก็ฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะคะ ทุกยอดซับยอดไลค์คือแบบเป็นกำลังใจให้จินทุกยอดเลยนะ จินก็ขอขอบคุณทุกคนนะคะ ที่กดซับให้กดไลค์แล้วก็ดูมาจนถึงนาทีนี้เลยนะคะ คลิปนี้จินก็ขอลาทุกคนไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย